ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC จะไม่มีคำว่าขาดน้ำนะ <laughs> จะบอกให้
น้ำจะมีหรือไม่มี
อยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา
บ้านเมืองเราเจริญไว มีพร้อมโรงงานน้อยใหญ่ ให้ความมั่นใจ คุ้มค่า
แต่เราต้องทำให้
ตำรวจ
มีน้ำ
มีน้ำ
เข้าไปคุยกับสำนักงานชลประทานที่ 9 ที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชาชลบุรี เขารับผิดชอบเต็มๆกับการดูแลน้ำอุปโภคบริโภคของเขตเศรษฐกิจพิเศษชลบุรีระยองฉะเชิงเทราถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ภาคตะวันออกมีอ่างเก็บน้ำ 58 แห่ง มีปริมาณน้ำ 1,960 ล้านลูกบาศก์เมตร 78% ฉะเชิงเทราใช้น้ำเพื่อเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะ ชลบุรีแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมเยอะ ใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเยอะ ระยองมีอุตสาหกรรมเยอะ ใช้น้ำเพื่ออุตสาหกรรมก็จะมาก เพราะฉะนั้นการใช้น้ำแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกัน
ผู้รับผิดชอบยยวยืนยันว่าน้ำที่ใช้ในเขต EEC มีเพียงพอ
เราเน้นจังหวัดหลักท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมชลบุรีและระยองมีอ่างเก็บน้ำมีระบบท่อเป็นโครงข่ายอยู่ 11 อ่าง เรามีแหล่งน้ำที่จำกัดขยายไม่ได้ เราต้องผันน้ำมาจากแหล่งต่างๆ ทั้งจังหวัดใกล้เคียง จันทบุรี ฉะเชิงเทราสมุทรปราการ เพื่อให้น้ำมาอยู่ที่ส่วนที่เราใช้เยอะคือชลบุรีและระยอง
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อให้มีน้ำใช้อย่างพอเพียงครับ
สรุปว่า EEC ต้องมีน้ำ
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆแบบมีน้ำใช้ว่ายอหออย่าห่วงน้ำในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกมพนน.มีพอแน่นอนครับ
ย้ำยืนยันได้ว่า EEC ต้องมีน้ำ
สระไอทอทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทย ปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะ จะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณจงมั่นใจกับน้ำกินน้ำใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC ภาคตะวันออกว่ามีเพียงพอนนน.แน่นอนนะ <laughs> จะบอกให้
ปู่ย่าตายายนี้นะท่านต่อสู้มาแต่ครั้งเก่าก่อน อยากให้เมืองไทยแสนดี